โน้คุยน้องนะถูกได้
ออกแม่ตั้งไว้มาที่ มานั่งโต๊ะ
โต๊ะเขาเปลี่ยนสีแล้ว
ฮะ รถสิ ที่ มาเลย โอ้สีเยี่ยมจ้ะร้อยลงจับ ลงจับ ว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่างลงจับ ลงไอ้พอไอ้พอ คนเออไอ้พอ เออ เออยิบไปเลยยิบได้ป่ะนั่นเออ พอป่ะตบหัวหลังเลยนั่น น้องคนจับป้องเอ้า
เดี๋ยวเขามาฟังนี่
คนที่เต้นมาอยู่เป็นมุมจะคนเนาะ มันก็ชิน
ชินแล้วพ่อเคยเอาคืนแล้ว
นะ
พ่อเคยเอาคืนแล้ว
เห็นอยู่ไปก็เยอะ
อืม
สวยไหมถามคุณพ่อดูทีถามคุณพ่อดูที สวยไหม
เขามาจากดาว
แม่เอาจะเอาน้องมาจังไหนมาเนี่ยขึ้นรถอยู่
มาจะมาจากกัน
อีพ่อ ไหนนะ
โอ้เป็นยังไงกับเมียอยู่อยู่เลย เมียอยู่
เอา เมื่ออย่างเดียวเหรอ
อืม
โอเค
อืม
ยังอยู่ของแม่
โอ้ยมึง
ต้องมาดาว
ลูกไหนว่าเหรอลูกผู้สูงเถอะ แล้วให้บุญใส่ละ
บ้านตะกลางนั่นแหละ ดูสูงจุดถ่วมรถเหรอ
ยังจะคอย
อืม
เพราะว่าเราจำเจ้ากับแม่มา
<laughs> เสียวมากนะ พออีพ่อเสริมนึกว่าแต่อีพ่อจะเอาจันเจ้ามา
สบายปูแล้ว
แล้วเราพ้นรถรถเรา
จับจับแต่พอลูกหัวให้แล้ว น้องครับ
มือน่ะ
ครับจับไปนี่ จับแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนนั้นจับนี่
เอาน้ำใส่ขันไหนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอสิงจะไปเอาอยู่หรอวะ
ว่าขันน้ำใส่ขันอยู่ลุง
ไปหัวหลังเลยนี่ เอา ลงเลยจับจับนี่
อย่าลำไม่ลูกเขาอยู่ที่
จับนี่เลยเราจะเข้าไปหน่อยเอาไว้หน่อยนะ
เดี๋ยวเพิ่งกอดกับพ่อทอเนาะ
เด้อลูกเด้
เนี่ยเขา
อเศร้าเศร้าวันนี้
เขาเศร้าป่วยเศร้าไข่เศร้าหนาว
เออเศร้าใส่เศร้าหนาวที่ได้เบิ่งอะไร
อืม เอา
อยู่นี่ไงพ่อเสียนี่ให้
เอาจะลง จะลงเดี๋ยวพอจะพ้นน้ำให้จะลง ตรงนี้จะลง
อย่าพี่ดีลูกอย่าพี่ดีเอ้ย
จะลงเออเอา
เอา
เอาลงนี่
นอนดีดีนอนดี
เอา
เออจะลงนี่เอาไป
เออเศร้าเด้อลูกเด้อบัดนี้พอกันเศร้ากูเศร้าไข่เศร้าบัดนี้
นี่เงี้ยเนาะ เอ้ย
อยู่ดีฮะลุกขึ้น
เงี้ยเนาะเงี้ยเนาะ
ดีไม่แห้งเด้อบัดนี้เด้อ
เอา
เงี้ยเนาะดูเงี้ยละลาย
นั่นละเงี้
เดี๋ยวยังอะไรให้
ไว้
ยละลาเฮ็ดเงี้ยละลาเฮ็ดไว้นี่ล่ะ
ไป
<laughs>
เดี๋ยวให้วันมันสิบัน
แม่น
พ่อใหญ่เพิ่นไปเอาอยู่หรอ
ฮะ
ในเด้นั่นพ่อสิงเอามาแล้ว
จะมาเตะ
ไปพอแล้วพอ
ฮะ
พ่อสิงมานี่เฮ็ด
ตัวโปมันมีอะไรดังรถนี่
เอาช่วย บ้านแล้วมานี่มา คิดว่าเออนี่ คิดพอปะ
เห็นว่าผ่าถึงจุดจี้ไหนเลยกัน
หืม
ผ่าที่ขา ว่าหาเป็นไม่ชี้นะ
ไปถามพ่อเสมมึงไปจะไหนดีไหมพอไปถามมึง
พ่อเสริมบอกว่า เอามาติดในนั่นน่ะ
เออเออเดี๋ยวไปถามพ่อเสมมึงเอาอีกถามเขา
ถามแล้ว
ถามไหม
ที่ถามเขาเป็นจังไดแน่
เอ้ยก็อยู่ทั้งสั้นละใครแน่อยู่เลยออกโรงพยาบาลแล้ว ก็เมียอยู่ว่าทั้งแข็งแรงดอก
เมื่อยปะ
แต่ที่เอ้ย อืมกำลังกินข้าวค่ำสองค่ำช้อนสองช้อน
เอ็ดรีบเลยเป็นหยังเป็นจังได
เห็นลิบลิบก็งามอยู่ดอก
<laughs>
จะได้ดีอยู่แข็งแรงดี อืม
โอเค
ขอบคุณเพิ่นแม่
ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี เอ้ย ที่ช่วยเหลือน้องดาว อืม
โอ้ ยังว่าจังสัน
ไม่ดาวหัวม้วนให้จะอยู่ดีแม่
มาแต่เอา
เออ
เนี่ยเดี๋ยว
เอายอดอยู่เดียว
ครับ ผมครับ ฮะเออ
พ่อให้
เอา
ทางนี้พ่อสิงให้อยู่ตรงนี้
วันนี้นะตอนนี้นั่งเลย มาครับไป เอาเอาเอาลง
ค่อย
เอา
เอาละ
เอานี่เอา
เออ
เอา
เออเอาดาว
เอา
เอาน้ำนี่ก็ได้
เออบัดนี้
ที่เอ้ยลูกโต
เอา
เขาจะไหนเขาอยู่ดี
หายไข่หายหนาว
เขาป่วยไข่เจ้าไข่เจ้าหนาว
เอา เอาลุกขึ้นลุกขึ้นหมุนหมุนลุกขึ้น ลุกขึ้น ครับลุกลุก คุณลุก เอ้ยสามเดียวตักทุ่งโอ้ทุ่งเยี่ยมอีกตักทุ่งทุ่งเอ้ยอีกสามเดียวตักมาสู่มันลุมมันไฟอาตัก
เอา
ทุ่งโอ้เอ้ย
เออ
เอานอนลงจับลงมาดินอนลงมาดิ
เอาลงเอาลง
นอนลงจับดีๆนอนลง
มือไหนมือไหน
จับดีเอ้ย
ระวังมือเด้อ
เอา
มือไหน
นิ่งเอานอนลงดิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
จับ
หึ
ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
บอกบอกแม่มันมือ
เอา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ดู
พุทธัสสะนะโมพุทธายะนะกันตังสีตังคโรมะพุทธัสสะนะ
<laughs> ถือบ่มันเป็นแผล
เอา
โมพุทธายะนะกันตังสีตังคโรมะ พุทธัสสะนะโมพุทธายะนะกันตังสีตังคโรมะ
เอา เออหายผ่านเออ สาธุ
สาธุ
เออเออบัดนี้พอเศร้าซาบัดนี้
อืมทำคำพูดร้อยมัน พอเศร้าเศร้าเออ
โตเด้อ
เออเศร้าซา
เรียบร้อย
เออพอจะได้
เรียบ
อาศัยตัวละเออ
ลงดี
พี่มาข้างพี่จังพอสิเห็นข้างนั้นบ่เห็น มาเลยเขาล้มบ่ลูก ใสใสปูอยู่ใส ใสปูอยู่ใสหาปูเบิงโอ้ยคนอยากเห็นแงกซ้ายแงกขวาใสปูอยู่ใส มาแล้ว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 มาหาปูแล้ว มาหาปูแล้ว ละสายไฟไหมลูก เอาลูกขึ้นย่างค่ะมาพี่ยังพอจะเห็น พูนปูอยู่พุ่นลูกปูอยู่พูน พูนปูอยู่พุ่นปูอยู่พุ่น พูนปูอยู่พุ่นไปไหน โอ้จับโอ้จับโอ้จับเศร้าเร็วๆเด้อปูเด้อ เศร้าไว้ไว้เด้อเศร้าไปไว้ไปดึงผ่าปูจังไหน
เออจับกล้องไว้ เออเออ เออ
ใส่เบิ้งเบิ้ง ไอ้ท่าไทยแม่เบิ้ง
ไปกล้องเพิ่นเดี๋ยว เอา
ใส่มืออยู่ใส่
เออ
เอา
ฟ้าฟ้า เออ
มาหาแล้วอยู่ดีมีแห้งแล้วบัดนี้เด้อฝากเศร้าจ้า
จับไว้
ดาวมาให้กำลังใจแล้วฝากเศร้าเด้อ
เดี๋ยว ดีดี เอา
ทั้งว่างอยู่เพื่อทั้งน้ำ พอเท่าแล้วพอเท่าแล้ว
คุณครับ
พอได้แล้ว
ไปเอา
เอา
เออเออ
เออมีแห้งแล้วกำลังใจเลย กำลังใจไงมาหาเลยวะ เศร้าซะปะนี่ตอนไปเขาอยู่บ้านภาษาไห้ยังไปออกงาน
เจ้าเจ้าคนนี้มึงเอา
ตามไม่หน่อยคือเด็ก เออปูสีเศร้าแล้วล่ะลูกปูสีเศร้าแล้ว ฝากปูกี้เหรอ
ครับครับ
ฝากนั่น
ครับครับครับ
เออเศร้าเด้อบัดนี้ไป
ครับ
ไป โอ้เต็มเพียนหมอกกอกเลยว่ะ
ร้อยกล้องไป มาต่อไปมามามา มา